สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกเข้าปุ้นบายกระฉ่อนนะครับในหมวดของกระฉ่อนพระเครื่องนะครับ วันนี้เราก็ยังเกาะติดเกี่ยวกับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับซึ่งเหรียญของเรานั้นก็ได้มีพิธีกรรมนะครับในการปลุกเสกแบบยิ่งใหญ่อลังการแล้วนะครับที่วัดบางแวกภาษีเจริญเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะครับผมและก็พิธีการในงานนั้นยิ่งใหญ่มากนะครับซึ่งผมไม่สามารถจะอธิบายได้หมดแน่นอนนะครับท่านสามารถไปติดตามรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม นะครับในนั้นเรามีทุกอย่างให้ท่านนะครับอ่ะช่วงนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับเนื้อทองแดงนำฤกษ์ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณกันครับ
ครับ ครับผม
มวลสารครับผมมวลสาร
มวลสารของเหรียญทองแดงนำฤกษ์นะครับได้มาจากเหรียญของพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับ
แบบ
กว่า ห้าพัน เหรียญ
ห้าพันเลยนะ
ใช่ครับ เรานำมาหลอมแล้วรีดใหม่
อืม
แล้วปั๊มออกมาเป็นเหรียญทองแดงนำฤกษ์นะครับ
อืมสุดยอดมากนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับ
ใช่ครับ
อ่ามาที่ด้านหน้าเลยทีนี้อ่ะพี่กุ้งครับ
ครับผม
ครับผมจำนวนแล้วก็โค้ดของเราเป็นยังไงครับ
จำนวนการสร้างครับเหรียญทองแดงนำฤกษ์ของเรานะครับเราสร้างเป็นจำนวนสามร้อยห้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นเอง
ครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับส่วนโค้ดของเราจะเป็นณลือชานะครับนี่
ครับผมอืม อืม
ดูชัดๆเลยครับ
ครับผม
เป็นณลือชาหนึ่งตัวเท่านั้นเองครับ
อ๋อมีแค่นี้นะครับโค้ดของเรามีแค่ณลือชาหนึ่งตัว
ครับผม ครับผม
เอาละนะครับผมท่านผู้ชมครับนี่คือเนื้อทองแดงนำฤกษ์นะครับผมซึ่งสร้างก็ถือว่าไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับ
ประมาณ
สามร้อยห้าสิบเก้าเหรียญ
สามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมนี่คือรายละเอียดนะครับของเนื้อทองแดงนำฤกษ์แบบย่อๆนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะชมทุกเนื้อนะฮะทุกเนื้อทุกรายละเอียดนั้นก็เข้าไปชมที่กระฉ่อน ดอทคอม นะครับและท่านก็ยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีนะครับที่ทางทีมงานกระฉ่อน ดอทคอม ได้สร้างขึ้นมาโดยในห้างวิทย์วารุณและเฮียโตวัดอรุณนะครับอ่าเพื่ออยากจะมอบเป็นของขวัญนะครับให้กับประชาชนที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับจะได้มีของดีไปให้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและก็ยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีตลอด สี่ วาระตลอดปี ห้าแปด นี้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม โซเชียลแคมก็กระฉ่อน ดอทคอม นะครับ YouTube ครับที่ค่ายเพลง กะฉ่อน ดอทคอม นะครับและ Facebook ครับที่แฟนเพจกระฉ่อนคลิปเด็ดนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนำฤกษ์เอาไว้แค่นี้นะครับพบกับเนื้อต่อไป สวัสดีครับ